อ่ะมาสแกนที่เอามาเพิ่มให้ในวันนี้นะครับ คุณจะได้รับจากงาน อีเวนต์ของ Finansia ที่ ตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้นะครับ Baby Angel Baby Angel เนี่ยเปิดสูตรให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวไปหน้าจอ 51000 เปิดสูตรให้ดูเลยนะ ใน Baby Angel นะ User Condition โค้ดมีเยอะนะ <laughs> Baby Angel Baby Angel ขยายใหญ่ๆมาขยายใหญ่ๆนะครับ หลักการของ Baby Angel อันดับแรกก็คือราคาอยู่ระหว่างนะฮะ price close นะ เวลาพูดถึง price close นะฮะ ก็คือ น้อยกว่า EMA 89 และมากกว่า EMA 44 อันนี้คือ 2 บรรทัดแรกนะ ฮะ มากกว่า EMA 44 คือ price เนี่ยยังไม่ทะลุ 89 แต่ทะลุ 44 มาครึ่งทางแล้ว แปลว่าเริ่มยกตัวขึ้น เริ่มยกตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ volume นะฮะ volume นะเป็น AVG นะ average นะ average volume นะครับ 5 วันนะครับ 5 วันนะ 5 วันเนี่ยให้ มากกว่า 20 ล้าน เฉลี่ยนะครับ คือเฉลี่ยเนี่ย 5 วันวันหนึ่งต้องเทรดไม่ต่ำกว่า 20 ล้านโดยเฉลี่ยนะครับ และสุดท้ายนะฮะ ราคา นะครับ ราคา week แท่งเทียน week นะฮะ แท่งเทียน week เนี่ย นะ ต้อง ปิด สูงกว่า นะฮะ close ของ week 5 candle ปิดสูงกว่า 5 สัปดาห์ก่อน ตรงนี้มันบอกอะไร ตรงนี้มันบอกว่า ถ้าเรามองย้อนหลังไป 5 สัปดาห์ก่อน ราคามันอาจจะลงมา แต่ข้อกำหนดคือหุ้นที่จะติด Baby Angel ได้ ขอให้ราคาปิด สูงกว่า 5 สัปดาห์ก่อน คือ 1 เดือนที่ผ่านมานั่นเอง สูงกว่า 1 เดือนที่ผ่านมา และ price เนี่ยยังไม่ทะลุ EMA 89 แต่ขอให้ทะลุ EMA 44 มาแล้ว แปลว่าราคามันเริ่มยกและยก พร้อม volume ยกพร้อม volume นะ ต่างจาก B Angel นะ B Angel คือราคาผ่าน EMA 89 เป็นวันแรกและมี volume แต่ในที่นี้คือก่อนที่จะทะลุ EMA 89 และเอา week มาเช็คด้วยแปลว่า week มันเห็นพ้องต้องใจที่จะดีดขึ้น ดังนั้นนะเราก็จะได้ทรงนะ เราจะได้ทรงกราฟที่ออกมาทรงประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทรงกราฟกันนะ นี่สูตรประมาณนี้นะครับ สูตรประมาณนี้เราทำความเข้าใจสูตรด้วยนะ คือโค้ชไม่อยากแจกสูตรแล้วคุณก็ไปเห็นชื่อหุ้นแล้วไปซื้อเลยแบบนี้คือ มันไม่ใช่สิ่งที่โค้ชต้องการ แต่สิ่งที่โค้ชต้องการคือคุณเอาสูตรไปใช้อย่างเข้าใจว่าสูตรนี้ถูกเขียนขึ้นมาด้วยแนวคิดอะไร แล้วก็เอา indicator อะไรมาประกอบ แนวคิดเบื้องต้นของโค้ชก็คือว่ามีหลายๆคนบ่นอ่ะหุ้นที่มันทะลุแบบมันติด B Angel แล้วมันซื้อไม่ทันอ่ะโค้ชมันพุ่งไปแล้วอ่ะนะเดี๋ยวเราซื้อก่อนติดได้ไหมอ่ะก่อนติดก็เลยงั้นลองคิด Baby Angel ขึ้นมา แล้วคุณไปดูนะ <laughs> คุณจุกรีถามนะนึกแล้วว่าต้องมีคนถาม EMA 44 มีนัยยะอะไรไม่ได้มีนัยยะอะไร เพียงแต่เอา 89 ไปหาร 2 มันก็ได้ 44 นั่นแหละ นะครับ ก็คือ ครึ่งทาง นะครึ่งทางคือทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วครึ่งทาง เพราะบางครั้งถ้าสมมติเราเอาทะลุแค่ 34 มันเป็นแค่ rebound มันเป็นแค่ rebound อย่างนั้นเอา 44 มันคือทะลุมาไกลหน่อยนะครับ แล้วก็เอา week มาคุมอีกทีนึง เราก็จะได้กราฟทรงประมาณนี้เสมอเลยนะ ทรงประมาณนี้คือลงนะฮะนะโค้ดปิด 60 ไปก่อนแล้วกันนะ 60 มันไม่ได้มีนัยยะอะไรในสแกนนี้ เราก็จะเห็นว่าเนี้ย week ลงแน่นิ่งและแท่งสุดท้ายมันปิดสูงกว่า 5 แท่งก่อนหน้าใน week นะครับ แล้วทรงก็จะเห็นเป็นทรงแบบลงและดีดขึ้นมายังไม่ทะลุ EMA 89 นะครับนะ ชัดๆเลยก็จะเป็นนี่อามานะ สวยปะล่ะ นะทีนี้พอคุณหยิบสแกนเหล่านี้ออกมาแล้วโค้ชอยากจะให้คุณสังเกตเพิ่มเติมถึงเรื่อง bullish divergence ประกอบ เห็นไหม หนึ่งคือกราฟเริ่มมีทรงเหมือนจะกลับตัว 2 คือมี bullish divergence ประกอบ 3 คือเฮ้ย volume มาครบ นะฮะ volume มาครบ <laughs> คุณ JW อธิบายได้ดีมากนะฮะ EMA 44 คือครึ่งทางสวรรค์ <laughs> ครึ่งทางสวรรค์นะฮะ ครึ่งทางสวรรค์นะ อย่างเงี้ย เฮ้ย price ได้ volume ได้นะ momentum ได้ เอ้ย อย่างนี้ต้องพยายามหาทางเข้าแล้ว นะครับนะถือว่าต้นทุนดี เพราะว่าคือแนวคิดของโค้ชคือการที่ซื้อหุ้นที่ต้นทุนดีอ่ะ การถือหุ้นครั้งนั้น มันจะเป็นการถือหุ้นอย่างมีความสุข แล้วถือไปยาวๆครับ ไม่ใช่ 5% ออกอะไรเงี้ย ได้กำไร 3 ช่องออกแบบนี้ไม่โอเค นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องหาจุด stop ที่ชัดเจนนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ความรู้ของคุณพัฒนาตรงนี้เอาเองนะ ติดตามจิบกาแฟ 2 หุ้น หรือว่าอาจจะ take course ที่โค้ชมี ประชาสัมพันธ์ไว้ทางไม่ว่าทาง Skill Lens ทาง Stock Tomorrow เขาประชาสัมพันธ์ไว้ที่เพจของโค้ชติดตามไปหรือเป็นข้อส่วนตัวเองก็ตามนะครับเอาบรูค เห็นปะเป็นหุ้นทรงนี้พอดูพิจารณาโมเมนตัมมี bullish divergence ไว้เฮ้ย volume support ไว้แบบเนี้ยเราก็หยิบมาทำการบ้านต่อหารูเข้านะครับ C Fresh ล่ะC Fresh เนี่ยเห็นปะ ข้าม EMA 89 ไปครั้งแรกแล้วไม่ยืนอ่ะแล้วถอยลงมาพอถอยลงมาปุ๊บเฮ้ยอันนี้ bullish divergence ไม่มีเว้ย อันนี้ bullish divergence ไม่มีอันอาจจะลดคะแนนลง ถูกป่ะ เอา PVM มาจับก่อน นะฮะ volume โอเค price โอเค แต่ momentum ไม่ค่อยโอเค bullish divergence ไม่มีก็ตัดไปนะฮะ ECL สวยไหม bullish divergence มี volume เริ่มสะสมมาตั้งแต่โซนล่างๆให้เอะ ถูกป่ะ แล้วเริ่มยกขึ้นไป นะครับ GFPT GFPT นะฮะก็ลองดูว่าองค์ประกอบมันครบไหมนะครับ Jazz IF นะฮะ JTS นะดูองค์ประกอบครับครบไหมนะฮะ Print C นะ Print C นี่มี volume ด้านบนเยอะ เดี๋ยวเราก็ซูมเข้าไปดูนิดนึง volume ยังไม่ค่อยกลับเข้ามาเนาะ volume ไม่กลับเข้ามา volume ไม่มาก็ข้ามไปนะครับสบายอันนี้ก็ติดสแกนด้วย สบายก็ติดสแกนด้วยนะฮะ โอเค STGT ล่ะ volume เริ่มกลับเข้ามาตั้งแต่แถวแถวนี้เนาะนะฮะก็ใครดอยไว้เริ่มสบายใจแล้วนะครับ TFG นะ TFG ก็ลองดูนะ UBE เมื่อกี้เราคุยไปแล้วนะครับ เห็นไหม bullish divergence มานะครับ wave นะฮะ wave ต่ำบาทไม่คุยนะ นะฮะ work ก็ถ้าไม่โอเคก็ข้ามไป โอเค พอได้ไอเดียไหม Baby Angel คิดว่าไหนลองพิมพ์ตอบหน่อย พอได้ไอเดียไหมอยากให้แชร์ไลฟ์นี้ไปตามกลุ่มต่างๆด้วยนะครับ ให้คนรู้จักนะครับนะคือทำมาแล้วแจกก็อยากให้ใช้ให้เป็นนะครับ ใช้อย่างเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราจะแจก หุ้นอย่างเดียวนะครับ โอเค คุณกิฟฟินดอร์ถามว่าหุ้นที่ติดสแกน Baby Angel มันดูจะว่า reversal แล้วยังคะ หรือแค่เด้งต้องแรง คืออย่างนี้คุณกิฟฟินดอร์อย่างที่โค้ชบอกคือองค์ประกอบของการ reversal ถ้าใครได้เรียน trading divergence นะฮะ ตอนนี้ เป็นคอร์สอยู่บน Skill Lens นะครับ ถ้าใครได้ดูเรื่อง trading divergence นะครับ องค์ประกอบของการ reversal คือ 1 คือ price ต้อง reversal 2 momentum ต้องมี bullish divergence กำกับถึงจะมีโอกาสที่จะ reversal โค้ชถึงดูว่าตัวไหนที่ติด baby angel Price มีโอกาสที่จะ reversal จากนั้นให้ดูโมเมนตัมประกอบครับ มี bullish divergence แบบนี้โอกาสที่จะ reversal มีสูงนะครับ โค้ชยกตัวอย่างอามานะละกัน อามานะเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราดูนะฮะ โอเค แนวรับเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ อันนี้ถือว่า ถ้าเรามองตรงนี้เป็น overlap ในชุดเล็กนะ ตรงนี้ก็เป็น OVL overlap ได้ อันนี้ก็เป็น RVS นะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบ เฮ้ย bullish divergence มาแบบเนี้ย นะครับ bullish divergence มาแบบเนี้ย มันก็ price อยาก reversal นะครับ momentum ก็ดูทรงอยากกลับตัว volume ก็มา โอกาสที่เราจะได้หุ้นต้นทาง มันเยอะมาก นะครับนะมันเยอะมากนะครับ เจริญทรัพย์ปะให้แล้ว คือถ้าใครอยากเข้าใจเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของ MACD เรื่องของ bullish divergence เรื่องวิชาตัวเบาอย่างละเอียดเนี่ย อย่างเนี้ยแถวๆนี้ก็มีตัวเบานะครับ แถวๆนี้ก็มีเกิดลักษณะของตัวเบาขึ้น นะครับ เราสามารถจะเข้าได้ตั้งแต่แท่งนี้เลยนะ เอาจริงถ้าเป็นวิชาตัวเบา ถ้าใครอยากจะเข้าใจเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของวิชาตัวเบาอย่างละเอียดแล้วเอามาใช้ประกอบกับ setup เนี้ย Trading Divergence ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ นะครับนะฮะ โอเคคุณประภากรนี่กรุณามายืนยันนะว่าตั้งแต่เรียน MACD กับโค้ชก็พัฒนาสายตาในการเข้าได้ดีมากขึ้น ขอบคุณมากครับคุณภกากร คุณภกาพร ขอบพระคุณจริงๆนะฮะ Baby Angel หากดู Time Frame มัน MACD ตัดสัญญาณลงไปไม่เสี่ยงหรือครับ เราไม่ได้เทรด Time Frame มันเข้าใจไหม คือในลงมีเด้งเด้งในมันแค่เด้งสองแท่งเทียนในมันนะ ใน day มันก็เป็นเทรนด์ได้รอบหนึ่งแล้ว อย่าไป คือต้องเข้าใจถ้าคุณจะดูหลาย time frame คุณต้องเข้าใจนัยยะก่อนว่า ในแต่ละ time frame มันอธิบายอะไรกับเรา นะฮะในอธิบายอะไรกับเรานะครับวาวาเมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะครับ มันติด ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะฮะมันติด BY ดอย I ในต้องระวังนะครับนะแปลว่าคุณ Sunrise เพิ่งมาเนาะนะฮะพยายามดูนะ อย่าไปเน้นชื่อหุ้น เน้นความรู้แล้วคุณค่อยเอาไป match กับชื่อหุ้นคุณนะครับ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ในการที่โค้ชทำไลฟ์โค้ชเผยแพร่ความรู้ เพราะว่าโค้ชตั้งปณิธานกับตัวเองเล่าให้ฟังแล้วกันว่าโค้ชตั้งปณิธานกับตัวเองว่าวันใดที่โค้ชเนี่ยสามารถจะเอาตัวรอดในตลาดได้แล้ว ความรู้ที่โค้ชสั่งสมมาโค้ชก็จะคืนให้กับสังคมนะครับแบ่งปันให้กับสังคมนะครับในรูปแบบของการเนี้ยไลฟ์จิบกาแฟ2หุ้น ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนเอ้ยขี้เกียจมาติดตามเก็บจากไลฟ์จิบกาแฟ2หุ้น อยากจะแบบเรียนเป็นเนื้อเป็นหนังเลยก็ take course ไปนะครับก็อันนี้แล้วแต่นะถ้างบน้อย budget น้อย ก็ติดตามจิบกาแฟ2หุ้นไป แต่ถ้าสมมติคิดว่าไม่เอาดีกว่าเราไป cut loss ในตลาด เราเอาเงินแบบหลักพันที่ cut loss ในตลาดเนี่ย นะครับ ไป take คอร์ส ซึ่งคอร์สของโค้ชแม่งคอร์สหลักพันน่ะโอเคคอร์สใหญ่ว่าไปอีกเรื่องนึงนะแต่คอร์สที่เป็นความรู้ที่เอามาต่อยอดได้เนี่ยมันหลักพัน เรียนไปเถอะดีกว่าเอาตังค์ไปคัดร้อนในตลาด นะครับนะ คุณหอมดินก็กรุณามายืนยันนะจบตัวเบาแล้วถือหุ้นมีความสุขมากขึ้น จังหวะเข้ามันดีขึ้นใช่ไหมนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับฝากไว้แล้วกันนะอย่างคอร์สวิชาตัวเบาดูได้ใน Skill Lens นะครับแล้วก็ ใน Stock Tomorrow ก็จะเดือนนี้จะมีคอร์สสำหรับมือใหม่ที่แบบหาตัวเองว่าเอ้ยเราเทคนิคมันเหมาะกับเราไหมก็ติดตามที่หน้าเพจแล้วกันนะครับแล้วก็ปลายปลายเดือนก็จะมีโปรโมชั่นเรื่องของคอร์สอิชิโมกุเข้ามานะครับโอเคอ่ะมานะฮะเดี๋ยวยังไงพบกันนะครับสัปดาห์หน้ากับจิบกาแฟ2หุ้น